สลับเก้าอี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นมีอุปกรณ์นะหลาย ๆ ท่านก็จะเห็นว่าข้างหน้าเรามีอุปกรณ์อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Metaverse เหมือนเดิมเนาะแต่คราวนี้ก็จะดูว่าอาจารย์อนิรุทธท่านอาจารย์สุรพล ท่านอาจารย์วรสวงเนี่ยจะมีอะไรมาให้เราต่อเนื่องจาก Google เมื่อกี้ต่อเนื่องจาก Microsoft เมื่อกี้นะคะ อาจารย์เอกว่ายังไงคะอันนี้
ครับอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะตอนที่ผมดู teaser ของ Thai MOOC นี่ก็มีอ่า เรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะฮะน่าสนใจทีเดียวนะของเรื่อง Metaverse นะครับก็ ดีเลยนะครับก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับได้ดูเทคโนโลยีที่มีความหลากหลายทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์นะครับเพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้ด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเรียนเชิญท่านอาจารย์สุรพลก่อนเลยไหมคะเพราะว่าอยู่น่าจะเตรียมตัวรอเรามานานแล้วนะคะ อาจารย์กองคะ
เชิญเลยครับ
สวัสดี
อาจารย์กองสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครัับ
บ อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงครับอาจารย์ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมครับ
อ่าได้ยินแล้วค่
อ่า
อ่ามาแล้ว
ะ
ครับ
ครับ
อาจารย์คะทางนี้อุปกรณ์พร้อม
โอเคครับก็สวัสดีนะครับ ท่านวิทยากรท่านผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็วิทยากรร่วมอีกสองครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ในห้องนี้นะครับจริงๆแล้วผมก็มางานตั้งแต่เช้านะครับ
<laughs>
Metaverse นะครับอยู่ใน Metaverse นะครับนะครับเพิ่งจะมาเปิดในห้องนี้นั่นเองครับโอเคครับไม่ถาม ในห้องนี้เมื่อเช้ามีใครได้เข้าตัว อะไรนะครับ MOOC ไหมครับ MOOC ไหมครับ
เข้าครับ
เข้าอยู่นะครับ
ครับผู้อยู่เบื้องหลังก็คือท่านอาจารย์สุรพลครับ
ครับผมและทีมงานครับก็มี เข้มแข็งครับเราผมไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับที่มันจะทำให้เราเข้า
<laughs> ต้องแนะนำ
เรียบร้อย
ถึงตัว Metaverse ที่ได้
อันนี้ครับ
ครับอย่างน่าสนใจนั่นเองนะครับจริงแล้วก็เห็นผู้วิทยากรร่วมอีกสองท่านนี่ผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องยกเวทีให้ท่านนะครับวิทยากรหลักก่อนเลยดีกว่าไหมครับ
ครับครับจริงๆแล้ววิทยากรหลัก
วิทยากรหลักคือท่านสุรพลนี่แหละครับ
คือท่านสุรพล
เรา
ท่านอาจารย์งงอะไรครับอาจารย์เองเหรอครับผม
<laughs> ครับจริงๆแล้ว
โอเค
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สุรพลนะครับขอบคุณท่าน รองศาสตราจารย์ดรน้ำมนต์รองศาสตราจารย์ดรเอกนรินทร์นะครับผู้ดำเนินรายการตั้ง ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมาเราได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆทั้ง Google ทั้ง Microsoft นะครับอันนี้เป็น เราเราผมกับท่านอาจารย์วรสวงแล้วก็ท่านอาจารย์สุรพล เราเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับที่ท่านทั้งสองท่านเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีเพราะท่านท่านลงทุนครับท่านซื้อ
ค่ะ
แค่นี้ก็ลงทุนเลย
Oculus ส่วนตัวสองท่านเนี่ยเป็นคนแรกๆในวงการเทคโนโลยีการศึกษานะครับที่ซื้อกล้อง Oculus วี อาร์ เนี่ยมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของ Oculus Tool for Metaverse Education Share and Learn and Open Up Vision Metaverse นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้ผู้ที่ได้ใช้จริงนะครับ ผู้ที่มามีประสบการณ์จริงจากการได้ใช้เครื่องมือและนำมาแชร์ให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ใน Zoom ที่อยู่ใน Metaverse นะครับ
ค่ะ
ในการประชุมวิชาการ ไอ อี ซี สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้นะครับ ได้ได้ได้รู้จักหรือบางท่านรู้จักอยู่แล้ว อาจจะมีเทคนิคหรือการใช้งานจากกูรูกูรูทั้งสองนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นๆท่านอาจารย์ก่องและท่านอาจารย์ช้างนะครับ หรือดรวรสวงของเรานะครับซึ่งทั้งสองท่านนี่ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญมากๆนะครับ
ครับผมครับได้เลยครับยินดีครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ Vorasuang กำลังเพลิดเพลินอยู่กับ Oculus วี อาร์ ของท่านเองนะครับ อาจารย์ Vorasuang ครับที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ท่านเห็นอะไร
ครับผม
เห็นอะไรบ้างครับ
ครับ เราไม่เห็นด้วย
เห็นอะไรอยู่นะครับ
เห็นเห็นนะครับตอนนี้
นั่งยิ้มอยู่คนเดียวเลยไม่รู้ว่าเห็นอะไรอยู่นะครับนั่งยิ้มอยู่
อ่าตอนตอนนี้ถามว่าเห็นอะไรคืออ่าจริง
ครับ
ๆ แล้วมันมีกล้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
งั้นตรงนี้ผม
อืม
ครับ
รู้ว่าเนี่ยผมจับผมจับผมจับมืออาจารย์รุตอยู่เอ้ยไม่ใช่จับไหล่อยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้เห็นอยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนกับอ่าการเห็นโลกของความเป็นจริงเพราะผมเห็นผ่านกล้อง
ครับครับ
อ่าฮะ
นะครับ การเห็นผ่านกล้องก็ทำให้ผมสามารถที่จะ อ่ายังเห็นโลกได้ แต่มันอาจจะเป็นโลกที่บิดเบือนจากความจริงไปบ้างนะครับ
อ่า
แต่นี่คือวี
ครับ
อาร์ Virtual Reality
อื ม
ซึ่ง
อืม
ครับ
มันอาจจะเอาการ์ตูนมาผสมผสาน
อืม
และแทนที่ผมจะเห็นแค่โลกของความเป็นจริงผมอาจจะเห็นโลกของการ์ตูน
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
และนั่นคือความ แตกต่างจากโลก
อืม
ที่เป็นโลกจริง ๆ แน่นอนครับ
อ่าฮะ
ครับ ครับ
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจารย์กองจริงๆคงจะเชี่ยวชาญกว่าผมเยอะครับ ผมแค่
ได้ได้
ลองเล่นๆมันดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาให้ท่านอาจารย์ Vorasuang ได้แนะนำว่า เอ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
นี่อะไร
อ่า
ครับอาจารย์ มันมีปุ่มเยอะมากเมื่อสักครู่นั่ง
ค่ะ
นั่งฟัง HoloLens อยู่รู้สึกว่า
ใช่แล้วอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันต่างกันยังไงโอเคล่ะ ใส่ ใส่ครอบศีรษะเหมือนกัน ถูกไหมครับ มีแว่นเหมือนกัน แล้วสิ่งที่แตกต่างกัน แตกต่างกันอย่างไรครับ อาจารย์สุรพลครับ อาจารย์
ครับครับ
อาจารย์ จะเล่าขออนุญาตอาจารย์เล่าเรื่องของ
เล่าให้ฟังสักนิดนึงอืม
Oculus Lens
นิดนึง
เบสิกคร่าวๆ ได้ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับ
ขออนุญาตแชร์สไลด์ไปนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ครับ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับเท่าที่ได้ใช้มาจริงๆแล้วผมว่าในห้องนี้อาจจะมีคนเก่งๆหลายๆคนนะครับเราก็ เรามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์นะครับแล้วก็ป้ายยากันนะครับในวันนี้ ก็
<laughs>
แต่แต่ผมจะพูดในฐานะที่เราเอาเข้ามาใช้กับทางด้านการศึกษานะครับที่เป็นส่วนใหญ่ว่าเราใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวคลิป
ครับ
พี อาร์ ที่ใส่ไปแล้วนะครับอ่าโอเคครับหลังจากที่เราใช้ไอ้ตัวนี้เราเนี่ยเราจะพูดถึง
ครับ
Oculus นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่า ตัวของอะไรนะครับของ HoloLens นะครับที่จริงแล้วมันมีหลายตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้นำเสนอนะครับเจ้าที่ใช้มาเนี่ยนะครับ ก็ มันข้อดีก็คือมันใช้งานง่ายนะครับเทียบกับอุปกรณ์อื่นๆอย่างเคยแต่ก่อนเราเคยใช้
อืม
Oculus Rift นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นก่อนนี้นะครับอ่านะครับซึ่งมันต้องต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับซึ่งต้องมีคอมพิวเตอร์
อืม อืม
คุณภาพสูงนะครับศักยภาพสูงแล้วก็ต้องมีแว่นอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้มันมารวมกันอยู่แล้วในตัวเดียวกันนะครับหรือเราเคยใช้ตัว
ครับ
Gear นะครับ วี อาร์ Gear ของของ Samsung นะครับซึ่งไอ้ตัวนั้นก็ทำได้อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมดแต่นั้นก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือเข้ามาเสียบด้วยราคาโทรศัพท์มือถือราคากล่องไอ้ตัวที่ใส่ไปด้วยเนี่ยนะครับก็หลากหลายกันเลยนะครับราคาก็โอ้สูงมากเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า โทรศัพท์มือถือก็หลายตังค์อยู่นะครับแต่ถ้าพอมันมาเป็นตัว ไอ้ตัว Quest ทู แล้วเนี่ยนะครับมันมันข้อดีของมันคือมันใช้งานง่ายมากนะครับอันนี้นะครับการเวียนหัวหรือการอะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยลงไปนะครับข้อจำกัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่มันค่อนข้างจะหมดเร็วนะครับนะครับแล้วก็แอปส่วนใหญ่ก็จะเสียเงินนะครับแต่ที่ เข้ามาใช้นี่ยังไม่ได้เสียตังค์เลยนะครับเรื่องของแอปนะครับเพราะว่าเรายึด concept ของท่านอาจารย์ช้างนะครับอ่านะครับใช้อะไรนะครับใช้ได้ใช้ดีใช้ฟรีแล้วก็ต้องบอกต่อด้วย
ใช้ง่ายใช้ดีใช้ฟรีใช้ได้เลยครับ
นี
นะครับอ่าใช้ง่ายใช้ดีนะครับใช้ฟรีแล้วก็บอกต่อนะครับอันนี้ครับ
่ <laughs>
ก็เครื่องมือในการก้าวเข้าสู่ Metaverse นะครับที่จริงแล้วมันก็มีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Desktop Laptop Mobile Tablet นะครับแล้วก็ Wearable Computing นะครับก็คือคอมพิวเตอร์สวมใส่นั่นเองซึ่งเราก็คงจะต้องพูดถึงไอ้ตัวแว่นนะครับนั่นเองนะครับ การเข้าสู่ของ Metaverse เดี๋ยวรบกวนท่านอาจารย์นิรุตลองเกริ่นตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ
ครับครับจริงๆแล้ว Metaverse มันมันคือเครื่องมือตัวหนึ่งครับมันคือเอ่อแว่น วี อาร์ อย่างหนึ่งที่จะเข้าสู่ในโลกเอ่อเสมือนจริงนะครับในโลกที่เราสามารถแบ่งปันความรู้สามารถแชร์ในเรื่องของการฝึกปฏิบัติในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆที่จำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับซึ่งเอ่อการเข้าสู่ Metaverse เนี่ยเอ่อทั่วไปนะครับหลายๆท่านจะรู้จักแล้วก็เข้าใจ เอ่อในการใช้งานของ spatial dot io ซึ่งบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมตั้งแต่ปลายปีที่ที่ผ่านมานะครับถึงถึงต้นปีนี้แล้วก็มีการอบรมมาโดยตลอดคุณครูหรือเอ่อผู้ที่อยู่ในแวดวงการศึกษาจะรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นตั้งแต่ที่เอ่อ ของ Facebook โดย Mark Zuckerberg ที่ประกาศตัวนะครับเปลี่ยนบริษัทเป็น Meta แล้วก็มีเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ออกมาทำให้โลกเรารู้สึกว่าโอ้โหเราจะไปถึงขั้นนั้นแล้วหรอนะครับแล้วก็การใช้ อุปกรณ์ที่เป็น Mobile Device ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต iPad สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ
เห็นได้
spatial dot io ได้อย่างง่ายดายนะครับ และการสมัครสมาชิกหรือการล็อกอินเพื่อสร้างร่างอวตารของแต่ละคนก็ง่ายมากไม่กี่ step ทุกท่านก็สามารถที่จะสร้างร่างอวตารของเราเพื่อเข้าสู่โลกเสมือนจริงหรือโลกที่เป็น Metaverse ได้อีกอันนึงก็คือพวก wearable ที่ท่านอาจารย์สุรพลได้กรุณาแนะนำเมื่อสักครู่ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแว่นตาวันนี้ได้ก็มีได้ได้มีโอกาสลองแว่น Google Glass นะครับเห็นมานานก็เพิ่งเพิ่งได้สัมผัสตัวจริงเพิ่งได้สวมใส่ตัวจริงแต่นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ท่านอาจารย์สุรพลกำลังนำเสนออยู่เนี่ยครับว่านี่คือพัฒนาการของ อุปกรณ์ที่เข้าสู่โลกของ Metaverse ครับตั้งแต่สมัยแรกๆที่หลายๆท่านได้ใช้นะครับ Google Glass Board ที่เป็นกล่องกล่องกระดาษแล้วใช้สมาร์ทโฟน ใส่เข้าไปด้านในนะครับก็สามารถที่จะทำให้เห็นภาพในลักษณะของภาพเสมือนท่านอาจารย์สุรพล
อ่านี่
ได้กำลังสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็น
กำลัง
เป็นอย่างง่ายนะครับกล้องเนี่ยท่านอาจารย์สุรพลครับตอนนั้นที่ท่านอาจารย์ซื้อผมจำได้อาจารย์ซื้อมามาแจกนักศึกษาในตอนมาบรรยายด้วยกี่บาทครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
สิบบาทสิบบาท
ก็ตอนแรกมันก็ราคา ยี่สิบบาทนะครับสั่งมานะครับเป็น เป็นร้อยชุดนะครับครับยี่สิบบาท
อ่า ครับ ครับตัวกล่องนั้นไม่แพงครับแต่ตัวสมาร์ทโฟนที่ใส่เข้าไปนั่นเราแพงครับ
เอาที่ใส่เข้าไป <laughs>
นะนี่นี่
ครับ
นี่คือการยุคแรกๆที่เราได้ได้สัมผัสกับความเป็น วี อาร์ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่
อืม
ที่มีให้ดาวน์โหลด free นะครับเป็นเกมบ้างนะครับเป็นเว็บหรือว่าเป็น
อืม
วี อาร์ ในการให้ความรู้ต่างๆบ้างพัฒนามาเรื่อยๆเป็น วี อาร์ Box เป็น Google Street View นะครับเป็น Horizon แล้วจนถึง HoloLens เมื่อสักครู่นี้ของ Microsoft นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราสามารถ
อืม
สวมใส่นะครับแล้วก็เข้าสู่โลก Metaverse ได้อย่างง่ายดายนะครับทั้ง วี อาร์ ตอนนี้เราไปสู่ วี อาร์ เอ็ม อาร์ และ เอ็กซ์ อาร์ Extended Reality นะครับไปสู่โลกของความเป็นจริงท่านอาจารย์ Vorasuang ครับอาจารย์เล่า เอ็กซ์ อาร์ กับ เอ็ม อาร์ นิดนึงครับอาจารย์คือเจ้าพ่อตระกูล
อาจารย์ลองมาหมดแล้ว
R ครับ
อ๋อครับ
อ่าได้เชี่ยวชาญครับ
ครับ
ตอนนี้กลับมากลับมาเรียลิตี้แล้ว
ใช่ สู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ
นะครับ กลับมาตัวอ่ะคือจริงๆแล้ว วี อาร์ ตรงง่ายๆคือเนี่ยเอาไว้ดู
เนี่ย
วี อาร์ เพราะว่ามันปิดเรา
อ่า
ครับ
มองไม่เห็นโลกของความเป็นจริงถ้าไม่มีกล้อง
อ่า
Google Cardboard ก็เป็นตัวอย่างที่เราเอามือถือใส่ไปในกล่องกระดาษอยู่ข้างหน้านะครับแล้ว
ครับ
อ่า
เราก็มองทุกอย่างผ่านหน้าจอมือถือเรา
ค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ความจริงนะอย่างที่ท่านอาจารย์สุรพลท่านท่านใช้อยู่นะครับ นั่นคือ วี อาร์ Virtual Reality เราเห็นทุกอย่างเป็น
อ่า
Virtual
อ่ะ
หลังจากนั้นเราก็มี เอ อาร์
นี่อ่ะ
เออาร์ A ย่อมาจาก
ผสมผสาน
Augmented เช่นใครไปทำจมูกโด่งก็แล้ว
อืม
Augmented Nose
เอาไม่เป็นโน้ต <laughs> อ่า
เอออย่างเงี้ยนะครับผม มันก็คือเอาโลกของความเป็นจริงมาขยาย ดังนั้นเรามองทุกอย่างเนี่ยด้วยตาเปล่าได้
อ่า อ่า
แต่ว่ามันจะมีอะไรที่มาเสริมความเป็นจริง เช่น ผมมองอาจารย์อนิรุทธไปผมจำไม่ได้ว่าท่านชื่ออะไร
อืม อื
มองไปปุ๊บ ชื่ออาจารย์อนิรุทธปรากฏขึ้นมาบน
ลอยมา
มาเลยอืม
หน้าผมเลยครับ นี่คือรองศาสตราจารย์ดรอนิรุทธผมยืมเงินไปเมื่อ
อืม
ห้า ปีก่อน หมื่นบาท
ยังไม่ได้ใช้เลย
ให้ให้หนีด่วนอะไรอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้น
<laughs> ครับ
นั่นคือเอ
ครับ
อาร์ปัจจุบัน
ครับ
เอ อาร์ มีประโยชน์ต่อการทำงานเยอะมาก เช่น สนามบินชางฮีที่สิงคโปร์ครับ
อ่าอ่าครับ
เครื่องบินลงเยอะมาก
ครับ
คนขับรถส่งกระเป๋า
ครับ
ใส่แว่นแว่น เอ อาร์
แต่มัน เอ อาร์
อืม
HoloLens
เพื่อ
มองไปปุ๊บเขารู้เลยว่า
อืม
รถคันนี้ต้องเอาไปใส่เครื่องบินลำไหน
อ๋อ อ
จะได้ไปถูกื
อ๋อื
ม
และถ้าใครไปชางฮีบ่อยๆ
อ๋อ
จะรู้ว่ากระเป๋าเขาไม่ค่อย misplace
ครับ
อืม
ใบไหนก็ไปเครื่องนั้นถูกเพราะเทคโนโลยีแบบนี้นั่นนั่นคือ
อืม
เอ อาร์ ทีนี้ถ้าเราเอา เอ อาร์ กับ วี อาร์ มารวมกัน
อืม
ครับ
เราสามารถเห็นโลกของความจริง แล้วก็สามารถใช้มือเปล่า จับมันหมุนมันแกว่งมันทางมัน
ยับได้ด้วย
อืม
เปลี่ยน
อืม
ร่วมกันได้
ครับ
นั่นคือการเอา
อืม
ความเป็นจริงหลาย ๆ แบบมารวมกันเรียกว่า
มารวมกัน
merge reality
Merge Reality
อืม
หรือ mixed reality หรือที่เรียกว่า
อืม
เอ็กซ์ อาร์ นั่นเองนะครับ
เอ็กซ์อาร์
ซึ่งตรงนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ผมเชื่อเลยว่าท่านอาจารย์สุรพลสามารถที่จะเล่าให้เราฟังได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนี้เรียน
<laughs> ครับ
กลับไปเลย
เชิญครับเอาพูดเล่นนะครับอาจารย์ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ดังนั้นคือ definition ย่อๆครับผมของ
<laughs> โยนเราโยนกลับมาแล้วครับ
เอ็กซ์ อาร์ ครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ครับ โอเคครับก็ทั้งหมดก็อย่างที่ท่านอาจารย์ช้างได้กล่าวไปนั่นแหละครับ
<laughs>
ผมครับหนึ่งนาทีครับ
ครับ
โอเคครับ จริงๆแล้ว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยก็อาจจะ มันจะเป็นแค่ส่วนขยายเพิ่มเติมก็คือเราลงไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับมันได้นะครับแทนที่เราจะเห็นมันซ้อนขึ้นมานะครับอย่างเมื่อกี้ของ HoloLens นะครับเราสามารถที่จะขยับมันเปิดสิ่งต่างๆดูได้เนี่ยมันก็คือเป็น เอ็กซ์ อาร์ นั่นเองนะครับทีนี้ เอ็กซ์ อาร์ มันต่างกับ Metaverse อย่างไรนะครับ ตัว Metaverse เนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันก็คือเป็น วี อาร์ ตัวหนึ่งนะครับที่นำทุกคนเข้ามาร่วมกันได้นะครับอย่างอย่างตัวที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ เห็นนะครับ ผมอาจจะดึงกลับเข้ามานิดหนึ่งอ่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับหน้าจอที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือเหตุการณ์จริงๆที่กำลังเกิดขึ้นนะครับอยู่ในตัว spatial dot io นะครับซึ่งเป็นงานของงานนี้นะครับอ่านะครับตอนนี้เราก็จะเห็นสมาชิกนะครับหลายๆคนที่เข้าอยู่ใน Spatial นี่คือ Metaverse ที่มันเป็น Real Time ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจาก เอ็กซ์ อาร์ ไปอีกนิดนึงนั่นเองนะครับคือเราสามารถเข้าไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ครับผมอ่ะโอเคครับทีนี้กลับมาเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ใช่ไหมครับอ่ะนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างไอตัว Oculus ที่ที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้ที่เราใช้ก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าจริงๆแล้ว Oculus เนี่ยมันมันมีข้อดีพยายามมันพยายามจะพัฒนาตัวมันเองขึ้นไปเยอะๆนะครับเราจะเห็นว่าไอตัว controller เนี่ยนะครับซึ่ง Oculus เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวใช่ไหมครับแต่ HoloLens ทำไมไม่มีตัว controller เลยนะครับจริงๆแล้วไอตัว HoloLens นะครับมันจะมีกล้องตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเซ็นเซอร์มือหรือชิ้นส่วนอะไรต่างๆวัตถุต่างๆระยะห่างใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการจับ เก็บนะครับข้อมูลต่างๆนะครับแต่จริงแล้วตัว Oculus ก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ทางด้านล่างสองจุดตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นกล้องเหมือนกันนะครับที่เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ช้างใช้ในการมองก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน มันก็สามารถที่จะทำให้เราไม่ต้องใช้ controller ก็ได้นะครับอาจารย์ช้างจะเชี่ยวชาญเรื่องของการใช้มือหยิบจับอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นข้อดีของไอ้ตัว Oculus อีกตัวหนึ่งนะครับนอกเหนือจากที่มัน มีความแตกต่างกันนะโอเค HoloLens ดีกว่าทำได้ทุกอย่างมากกว่านะครับเป็นทั้ง ตัว Mixed Reality ได้ด้วยนะครับซึ่งตัว Oculus เนี่ยยังทำไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับนะครับแต่ราคาก็แตกต่างกันค่อนข้างสูงอยู่นะครับคราวนี้ในค่ายของ Meta ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อเป็น Oculus นะแต่พอตอนนี้มันอัปเกรดไปเป็น Meta แล้วนะครับตอนที่เราบูตเข้ามาใหม่ตอนแรกมันจะขึ้นเป็น Oculus นะครับเพราะตอนนี้ Oculus ถูกถูก Meta ซื้อไป Meta ก็คือ Facebook นะครับซื้อไปอันนี้เขาก็เลยออก device ใหม่ๆขึ้นมาอีกหลายตัวนะครับอย่างเช่น Meta นะครับตอนที่เราใช้ตอนนี้ก็เป็น Quest สองอยู่นะครับคราวนี้ไอตัว Meta เนี่ยเขาจะออกอุปกรณ์ตัวอื่นๆขึ้นมาอีกครับอ่านะครับก็คือพวกนี้นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นต่อเข้ากับทีวีก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยตัวนี้นะครับต่อเข้ากับทีวีได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานเหมือนกับ Meta ใช้งานเข้าไป Meta ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับหรือจะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับใช้ได้นะครับหรือจะเป็นตัวเพิ่มติดเข้าไปกับจอทีวีจออะไรต่างๆเป็นจุดเล็กๆตัวนี้ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็คือตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็ Meta เขายังไปร่วมกับ Ray-Ban นะครับ Ray-Ban นะครับผมว่าตัวนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามาถึงนะครับคือ Oculus ตอนนี้ถามว่า จะมีใครถือไอ้ตัวนี้ขนาดนี้ <laughs> เดินไปข้างนอกไหมเพราะมันยังเป็น วี อาร์ มันยังไม่สามารถที่จะทำเป็น เอ็ม อาร์ ได้นะครับแต่ถ้าเราใส่แว่นแบบนี้นะครับ Ray-Ban แบบรุ่นนี้นะครับที่จริงรุ่นนี้ทำได้แค่ตอนนี้คือบันทึกเสียงบันทึกวิดีโออะไรได้เท่านั้นเองนะครับแต่ในอนาคตตัวนี้จะสามารถทำแทนไอ้ตัวแบบนี้ได้นะครับอ่านะครับซึ่งก็อาจจะเร็วๆนี้หรือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่านะครับซึ่งถ้ามันทำแทนตัวนี้ได้เนี่ยอนาคตเราจะเห็นคนใส่แว่นเหมือนอย่างที่อาจารย์ช้างได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับใส่ปุ๊บเราก็เดินไปเห็นคนคนนี้อ้าวจำได้นี่อ๋อนะครับอาจารย์ช้างอาจจะลืมไปว่าอาจารย์ช้างยังเป็นหนี้ผมอยู่เนี่ยแต่ผมจำหน้าได้อาจารย์ช้างได้เฮ้ยอาจารย์ช้างเคยเป็นหนี้เราอยู่เนี่ยอันนี้เราก็ สามารถที่จะทวงได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คืออนาคตแว่นก็จะเปลี่ยนจากไอ้ตัวใหญ่ๆแบบนี้กลายเป็นตัวเล็กๆอันนี้ผมว่าไม่น่าจะเกินอีกสัก สองสาม ปีนี้นะครับอ่ะโอเคครับคราวนี้เราพูดถึงซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเคยใช้นะครับอ่าแล้วก็เป็นการใช้ free นะครับใช้ free ครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้มันจะชื่อตัวอะไรนะครับ Workroom ใช่ไหมครับ Workroom นะครับ อ่านะครับ Workroom เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราทำ Metaverse ก็คือเข้าร่วมประชุมกันนะครับเราก็ต้องตั้งกำหนดโต๊ะขนาดของเราก่อนซึ่งถ้าเราใช้ตัวนี้เราเราจะรู้สึกว่ามันชอบมากนะครับเพราะว่ามันประสานกับไอ้พวกคีย์บอร์ดที่เรามีอยู่ได้นะครับเราสั่งให้ว่าตรงนี้เป็นคีย์บอร์ดของเราปุ๊บเพราะนั้นเนี่ยมันจะโชว์คีย์บอร์ดในในในหน้าจอเลยนะครับก็คือเราสามารถพิมพ์คีย์บอร์ดได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัว Horizon นะครับแล้วก็ นำเสนอได้เหมือนจริงนะครับมีการแชร์หน้าจอได้นะครับหน้าจอนำเสนอไปเหมือนกับเรา present กันอยู่นะครับนำคนจากทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามารวมกันเข้ามานั่งคุยกันนะครับหรือจะเขียนนะครับโน้ตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็แต่เราจะต้องอวตารเข้าไปนะครับอวตารก็คือเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนอะไรต่างๆเราเข้าไปนะครับก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งถ้าเราใช้ตัว Horizon เนี่ยนะครับมันจะมีตัว Work Room Work อะไรนะครับ World นะครับหลายๆตัวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นของค่ายของ Meta นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้แล้วก็โอเคค่อนข้างจะแบบเออใช้ได้ดีนะครับอันนี้ครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คือตัว Avenue นะครับ Avenue เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็น เป็น Horizon Avenue ก็คือเราเราเราอวตารจากตัวแรกมาแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเดินเข้าไปเที่ยวต่อได้ตรงนี้มันจะเหมือนกับเป็น park อันนึงนะครับเป็นส่วนเป็นเป็นที่แหล่งที่เข้าไปเหมือนกับโรงหนังนะครับเราเข้าไปเราก็ไปเดินคือไอ้ตัวนี้มันเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถแชร์หน้าจอออกมาได้นะครับผมพยายามจะแชร์หน้าจอออกมามันเหมือนกับว่าเรากำลังคุยกับใครอยู่บางทีเนี่ยเราเราเราแชร์หน้าจอออกไม่ได้นะครับอ่าครับมันก็ทำให้เราไปดูกิจกรรมต่างๆได้ผมเคยเข้าไปดูแข่งมวยไทยนะครับมีมีมวยไทยนะครับเอ่อมีเอ่อ เอ่อคิกบ็อกซิ่งมั้งนะครับอ่านะครับเขาก็เขาก็มีมวยไทยนะครับต่อยกันอยู่ในนั้นเลยนะครับอันนี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปดูนะครับแล้วเราก็ไปเจอคนหนึ่งเขาก็สนใจเขาก็ถามว่าเรามาจากไหนแล้วก็บอกมาจากเมืองไทยก็บอกเฮ้ย you รู้จักมวยไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็บอกว่าโอเครู้จักอะไรเงี้ยนี่ก็คือเราสามารถที่จะพูดคุย discuss กันในเรื่องประเด็นต่างๆในขณะที่จอกำลังแสดงอยู่หรือมีการ ฉายนะครับภาพยนตร์คอนเสิร์ตอะไรต่างๆได้นะครับก็เป็น Horizon Avenue วันนี้ก็เข้าไปนะครับอันนี้ก็ free นะครับเข้าไปแล้วก็ free นะครับอ่าครับใช้ Oculus นะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับจริงๆแล้วเสียเวลาไปกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก่อนเราอาจจะดูหนังใน Netflix นะครับแต่พอมาเข้าในตัวนี้นะครับมันชื่อว่าแอปพลิเคชันชื่อว่า Big Screen นะครับอันนี้เอามาแชร์กันก็คือมันเป็นโรงภาพยนตร์นะครับตอนนี้มันยังเข้าได้ประมาณสักสิบห้าคนนะครับหรือยี่สิบคนเต็มที่นะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะสร้างโรงภาพยนตร์ของเราเองได้นะครับอ่านะครับเราสร้างโรงภาพยนตร์ของเราเองแล้วก็แบบโรงภาพยนตร์เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันสามารถที่จะสร้างได้เป็นแบบโอ้โหแบบอลังการเลยนะครับเป็นแบบอลังการเป็นแบบอ่าซอฟต์แวร์ที่มันแบบทุกคนเข้าไปแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมได้นะครับอ่าเข้าไปเดินดูนะครับมีอ่าอันนี้นะครับมันจะเห็นภาพเป็นแบบนี้ตอนแรกมันจะเริ่มจากบ้านเรานะครับแล้วก็สามารถสร้างโรงหนังได้นะครับอันนี้แล้วก็เชิญทุกคนเข้ามาร่วมได้เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังได้ประมาณสักสิบคนสิบห้าคนนะครับแล้วก็ ซอฟต์แวร์ไอ้พวกภาพยนตร์หรือคลิปต่างๆที่เปิดเนี่ยเราเปิดจากเครื่องของเราขึ้นไปก็ได้แต่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวเปิดแชร์เข้าไปนะครับอันนี้ชื่อว่า Big Screen นะครับข้อดีของการเข้าไปดูหนังในโรงหนัง Big Screen แบบนี้ก็คือมันจะมีหนังที่เป็น ทรี ดี ด้วยนะครับเป็น ทรี ดี เนี่ยโอ้โหเราแบบอินกับมันมากเลยนะครับอย่างเช่นมีเรื่องไททานิกที่ทำเป็น ทรี ดี เอากลับมา ทำรีเมคใหม่ให้มันเป็น ทรี ดี ขึ้นมาโอ้โหแบบภาพสวยนะครับสมจริงนะครับแล้วก็บรรยากาศในโรงหนังก็เหมือนจริงด้วยนะครับมันก็มีคนคุยกันในโรงหนังซึ่งเราสามารถที่จะปิดเสียงหรืออะไรต่างๆได้อันนี้ก็เป็นชื่อว่า Big Screen นะครับอันนี้ผมก็มีความใฝ่ฝันว่าผมอาจจะเป็นเจ้าของโรงฉายภาพยนตร์สักแห่งหนึ่งอย่างเงี้ยเวลานักศึกษาเราทำงานเสร็จแล้วปุ๊บทำงานอะไรต่างๆเราก็มาฉายหนังกันในนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ในอนาคตนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัว Engage นะครับ Engage ก็
สุรพล
ค่ะ
คือใช้การประชุมนะครับ
ครับ อา อาจารย์สุรพลครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นแบบว่าในส่วนที่เป็นเอ่อเอ่อแอปพลิเคชันหลาย
ครับ
ๆ ตัวค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นส่งเป็นไฟล์ให้กับผู้ชมเราได้ได้ศึกษารายละเอียดนะคะเดี๋ยวก็
อ๋อครับผมครับ
นะคะจะเนื่องจากเราเกินเวลามาพอสมควรนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์อนิรุตอีกนิดนึงไหมคะว่ามันตรงนี้อาจารย์ช้างอาจารย์อนิรุตกำลังทำอะไรกันเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับได้ครับ ครับ
ครับครับท่านอาจารย์สุรพลครับตอนนี้อาจารย์ช้างอยากจะเข้า
ครับ
ในการประชุม Metaverse ของ ไอ อี ซี สามารถเข้าได้ไหมครับอาจารย์ครับ
เข้าได้เลยครับผมครับ
ครับอาจารย์สามารถแชร์เข้าไปเมื่อภาพเมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์แนะนำนิดนึงว่าการจะเข้าไปผ่าน
เดี๋ยวนะครับอันนี้ใช่ไหมครับ
Oculus Lens เนี่ยต้องต้องทำอย่างไรบ้างครับท่านอาจารย์
อ่ะ
Vorasuang ครับเข้าไปหรือยังครับตอนนี้
ครับ คือคือจริงจริง
ครับ
ครับ
จริงๆเข้าได้แต่ว่าเน็ตมันเหนื่อย
อ๋อ
อ๋อเน็ตมัน
เน็ตเหนื่อย
โอ
เน็ต
เหนื่อย
เค
มันเหนื่อยเน็ตมัน
อ๋อ
ผมเห็นอาจารย์วรสวงเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้า
ไม่ไปนะครับต้องขอโทษด้วยตรงนี้
ครับ
ครับ
ผมเห็นอาจารย์อาจารย์ Vorasuang อาจารย์ช้างยืนอยู่ตรงยักษ์นะครับตั้งแต่
อ๋อ
อ๋อ
เช้าแล้วนะครับแต่เสื้อสีเขียว
ผมเข้าด้วยมือถือเมื่อกี้
ครับครับอาจารย์สุรพลแชร์ภาพตรงนั้นได้ไหมครับ
นะครับ ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอนะครับแต่ตอนนี้เราใช้แชร์จากหน้าคอมพิวเตอร์เข้าไปนะครับ
ครับครับครับ ครับ ครับสักหนึ่งนาทีสุดท้ายครับอาจารย์
อ่านะครับอาจารย์ช้างรู้สึกจะไม่อยู่แล้วนะครับ
อ่า
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ก่อนอาจารย์ช้างจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนเช้านะครับ
ครับ ครับ โอเค
อ่าตอนนี้มีคนที่เข้าอยู่ตอนนี้ แปดคนโอ้วันนี้เราเข้าหกร้อยห้าสิบเก้านะครับเมื่อวานตอนที่เราเทสระบบก็คือตอนปิดระบบเมื่อวานตอนอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับวันแต่ก็วันนี้มีคนเข้าออกร้อยโอ้โหสามร้อยสี่ร้อยกว่าครั้งนะครับอันนี้ครับผมครับวันนี้ก็คือที่เข้าอยู่ในระบบอ่านะครับตอนนี้ในระบบตอนนี้นะครับเราก็มีทีมงานเราเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เราถ้าเราใส่แว่นตัว Oculus เนี่ยนะครับมันจะเหมือนจริงนะครับวันนี้ผมต่อแว่นแล้วเนี่ยมันมันโยนขึ้นลำบากนิดนึงนะครับครับก็เลยใช้จากหน้าจอคอมนะครับจะเร็วกว่านะครับครับ
เติมเสริมไหมคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วต้องต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ท่านอาจารย์สุรพลเตรียมแอปเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากอืม
ที่ไล่ๆอยู่เนี่ยอีกอีกห้าหกตัวเลยแล้วแต่ละตัวน่าสนใจมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Engage ก็ดี ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ Eon เอ็กซ์ อาร์ ก็ดีเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ จะรบกวนขออนุญาตท่านอาจารย์สุรพลส่งเอกสารตรงนี้ให้กับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังย้อนหลังนะครับ
และ ครับส่งส่งทางแชทแชทไปแล้วนะครับ
นะครับ
อ๋อ
สามารถ
ได้เลยได้เลย
ขอบพระคุณ
เปิดดูได้เลยครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับท่านอาจารย์วรสวงครับมีอะไรเพิ่มเติมส่งท้ายครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
Oculus Lens ครับ
ครับถ้าสโลแกนของผมคือ สิ่งที่ผมใช้ต้องใช้ง่ายใช้ดีใช้ free ต้องใช้ได้เลยเคสไอเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นตรงนั้น
ครับ
<laughs> มันใช้ง่ายไหมใช้ง่ายนะครับใช้ดีไหมใช้ดีนะครับมันยังไม่ free สิ
อ่า
ตัว headset อย่างเงี้ย
อืม
headset อย่างเงี้ยก็ยังมีราคาเป็นหลักหมื่นอยู่นะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์สุรพลบอกว่ามันยังมีข้อจำกัดเรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดปกติเราอาจจะเห็น
อ่า ครับอ่าอ่า อันนี้คือ original
อันนี้อันนี้ผมใส่สีแดงๆเข้าไปนะครับจริงๆตัวจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบนี้ด้วย เราก็มีการซื้อของเพิ่มครับเหมือนกับเราแต่งรถนะครับเช่นตรงนี้ที่รัดศีรษะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับครับ
เพื่อให้มันเข้าง่ายออกง่ายแล้วผมก็มีแบตเตอรี่เสริมเป็น
อ
นี
power bank
โอ้โห
ื ม
ใส่เข้าไปดังนั้นถ้าผมอยากจะมีไฟมากกว่า
่ สองชั่วโมงมา
บางทีเราหมดไฟอ่ะเราต้องเพิ่ม
หมดไฟ
ค่ะ
ไฟแล้วก็แปะเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้ผมก็มีไฟผมก็อยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งการใช้งานโดยที่ไม่
อ๋อ ครับ
โอ้ครับผมครับ
ต้องเสียบไฟ
แล้วแล้วสีแดงๆนี่คืออะไรครับผมทำไมไม่มีฮะอาจารย์
อันนี้สำหรับคนหน้าตาดีเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นเพื่อเพื่อให้เรามีความสุขทางใจเวลาเราหยิบขึ้นมาใช้
อ๋อครับ อ๋ อ
อ๋อ
คงจะเห็นว่าเทคโนโลยีแบบนี้ครับ
ครับ
เออมันเริ่มมีมุมมองของแฟชั่นเข้ามาใส่แต่ยัง
อื
อื
ม
ไงก็ตามราคารวมเนี่ยมันยังไม่เขาเรียกว่า
ม
affordable ที่ทุกคนจะเข้าถึงได้ผมเชื่อว่าด้วยความกรุณาของอาจารย์สุรพลซึ่งได้ข่าวว่า
อืมอืม ครับ เดี๋ยว ท่านจะซื้อแจก
ท่านกำลังจะซื้อแจกทั้งประเทศ
ใช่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 
อ่ะ
เอาไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่
ผมเข้าใจว่าการพัฒนาอย่างตอนนี้ผมได้ข่าวว่า Facebook กำลังหาวิธีการทำ เวอร์ชัน Oculus ที่ราคาถูกผมได้ข่าวว่า Apple จะเข้าสู่สมรภูมิเอ
อืมใช่ครับ
อาร์ ภายในปีหน้าหรือปีนี้แหละก่อนสิ้นปีนะครับผมได้ข่าวว่าเอ่อ
เต็มรูปแบบอืม
Google นอกตอนนี้เขามี Enterprise Edition Google Glass ใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะมี
ครับ
Consumer Edition ออกมา ทั้งหมดเนี้ยครับรวมกับ Ray-Ban ที่อาจารย์ท่านได้กล่าวไป โลกจะเริ่มชินกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
ครับ
มีคนผลิตมากขึ้นแล้วเดี๋ยวราคาก็จะลดลงมาคำถามเราคือ
ครับ
เรารู้ก่อนพร้อมกว่าคิดด้วยจินตนาการของเราว่าจะไปใช้กับการสอนได้ยังไงไอ้ตรงนั้นนะครับถ้าเราคิดไว้ก่อนได้ก็ดีครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ session นี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้ดูมีของอยู่มากมายแล้วก็ดูแอปพลิเคชันที่ยังไม่ได้อธิบายอีกเยอะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามใน part ต่อๆไปคาดว่าทั้งสามท่านนี้ไม่หนีเราไปไหนนะคะยังเป็นวิทยากรให้เรายังมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำให้เราอยู่เสมอนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรสุรพลนะคะท่านรอง
ใช่
ครับ
ศาสตราจารย์ดรอนิรุทธแล้วก็ท่านอาจารย์ดรวรสวงนะคะที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะอาจารย์คะยังไม่ต้องลุกค่ะเปิ้ลขอไปต่อ
ครับครับขอบ ขอบคุณ
session ถัดไปเลยในเมื่อเรา